สาวน้อย
บาสอะไรนี่อะไรนี่
โซเชียล เอฟ ซี เข้าส่วนมากสิอยู่กับโซเชียล
ถ่ายให้หน่อย
บาสเพื่อนหมานกันแล้ว
สมมติว่า ได้รับคัดเลือกแล้วหรือว่าได้มีโอกาสเข้ามาอยู่ในสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วพี่โอแปมอยากแนะนำให้
สองพี่น้อง หนึ่งสอง
เล่นโซเชียลและการทักทายพ่อพ่อแม่แม่ทางโซเชียล
สาม สองหนึ่ง
เหมือนเนี่ย วันนี้ เอฟ ซี มาให้กำลังใจก็มาจากโซเชียล
โอเคครับ
ดูแลน้องเป็นอย่างดีกิริยามารยาทดีมาก
ทุกคนสมัครกันมาจากโซเชียล และมันสามารถต่อยอด
เพิ่นจะไปนอนบ้านยีหลาท่านมื้อเนี่ยท่านไป
ไปเซอร์ไพรส์มีเซอร์ไพรส์เดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์
เอฟซี นี่แหละค่ะที่ที่เราเป็นรักษาอยู่อยากให้ทุกคน
เบ้ ย ไปน้ำบอท่าน ไปด้วย
ที่ได้รับโอกาสจริงๆใน เอฟ ซีคนได้
เออ
อยากไปอยู่
รับโอกาสพิเศษจากพ่อโจที่จะได้
อยาก
เออค่อยว่ากัน
เมตตาบอกว่า
เอาเออ
นั่นคือสิ่งที่
เอาเอาไป
อยากให้ทุกคนขยับลงโซเชียลให้มากๆเช เช ขอเปลี่ยนนี่แหละ ค่ะ
กินบ่ได้พอนุ่นไทยกิน
โซเชียลสำคัญมากๆนะคะฝากตรงนี้นะคะแต่ว่าทุกๆคนที่ได้สัมภาษณ์แล้วการสัมภาษณ์เมื่อกี้มีคุณค่ามากทุกคนได้รับโอกาสสัมภาษณ์คือการที่เราจะได้แสดงตัวตนของเราออกสู่สาธารณะ
ตอนนี้พี่ปอมแปมกำลังให้กำลังใจน้องๆที่มาสมัครวันนี้นะครับ
ตอนนี้เอฟซีเห็นหมดแล้วเด้ที่สัมภาษณ์กันเมื่อกี้ค่ะเมื่อเช้าก็จะเป็นน้องมดน้องอิงน้องบูหรือว่าพี่ผู้ชายหล่อๆหลายๆคนนะคะหล่อๆนะคะ
เดี๋ยวทำไม ผู้ชายหล่อ
รออะไรนะหมายถึงหล่อ ที่หล่อๆในวันนี้นะคะโอกาสมาแล้ววันนี้ทำให้เต็มที่ สู้ให้เต็มที่วันนี้โอกาสอาจจะพลิกชีวิตทุกคน
ๆแม่นครับ
อุ๋งอิงนี่ก็มาออดิชั่นเหมือนกันแต่ว่ามาออดิชั่นหน้าเวที มาวันแรกอุ๋งอิงกระแสปังเพราะโซเชียลทุกคนเห็นกริดกับโซเชียลฉะนั้นแล้ววันนี้ใครเห็นกล้องนะคะ แลนต่ำเลยค่ะแนะนำนะคะยิ้มไหวอย่างเดียวนะคะไหว
ฟังเลยน้องๆครับฟังพี่ปอมแปม
ไหวตลอดพี่บอมแปมไหวตลอดนะคะเพราะว่า ฐาน เอฟ ซี สมัครเขาอยู่กับโซเชียลวันนี้ใครที่ได้รับคัดเลือกแล้วมีรางวัลพิเศษนะคะจากแม่เอมมี่ สี่รางวัล หนึ่งในสี่นะคะฝากพี่น้องนำนะคะ สู้เต็มที่วันนี้โอกาสมาแล้วขอบคุณค่ะ
อื ม
ลองเลยดิ ค่ะ
อันนี้ยังไม่ได้ลองอยู่ ผลงานที่เคยมาออดิชั่น ที่อย่างน้ำหวาน <laughs> จะไม่ลืมไง เอาเป็นลำเพลินกันละกันครับ นะครับวงเฮาเป็นวงลำเพลินเดี๋ยวขออนุญาตสื่อสารตำนานลำเพลินให้พี่น้องฟังจักก่อนหนึ่งกันละกันครับ อาจารย์ลำเพลินยนโยนครับคุณแผนเดินก่อนจักก่อนกันละกันครับอาจารย์แม็กกี้ครับสวัสดีอาจารย์แม็กกี้ด้วยนะครับอยู่ด้วยกันมา
มันสามรางวัลใช่ไหม
ไม่มีครับไม่รู้ทราบ
ครับ
อ่ารองสามคนคนละห้าร้อย
วันนี้ศิลปินดาวรุ่งเราก็มานะคะน้องฟ้าใส
แล้วก็ คนที่หนึ่งได้หนึ่งพัน
โอเค
ยินดีต้อนรับน้องฟ้าใสด้วยนะ
ทั้งหมดเป็นสี่
ครับ
ครับ
น้องฟ้าใสก็มา
ขอบคุณแม่มี่มากนะครับวันนี้เติมกำลังใจให้น้องๆที่มาสมัครใหม่
พี่ฮอตดี้ก็มาไปใส่ลูกแกไปใส่
นะครับผู้ที่ผ่านเข้ารอบ
เมื่อกี้อยู่ที่ดองดองอยู่
นะครับ แล้วแม่มี่จะตัดสินเองว่าใครได้ที่หนึ่งสองสาม
ไม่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 แต่แต่คนที่มาที่ที่เอมมี่ประทับใจ
เต้นของน้องกันกับคนค่ะไล่ลำเพื่อนกับพี่น้อง
ก็คือคนได้ที่หนึ่งที่ร้อง
อ๋อ
เดี๋ยวให้อาจารย์
เพลงถูกเพราะถูกใจ
ครับ
กี่เพิ่น
ก็จะได้หนึ่งหนึ่ง
วันนี้ก็บอกว่าเริ่มบ่าย
ทั้งหมดสี่รางวัล
หนึ่งพันบาท
สอง
เอาตามเนี่ยครับ
ครับ
นอกนั้นก็ห้าร้อยห้าร้อยห้าร้อย
วันนี้เขาจะลงอาจารย์กี่
สุดยอดนะครับ
อันไหนก่อน
แหมหน้าห้านไหมเรา น้ำฟองไหมเรา
อาจารย์ตะกี้ไหลครับ
มอบรางวัลดีกว่าเพราะว่าสายจวด
ไปแล้วนะครับ มอบอีกแล้ว เฮ้ยเราถือใจไร
เนี่ยน้องสาวเราก็คำนาคำคำนากับต้องมายังเสียงภาษาก็ได้จากกันจากมาพุ่งนี่ผ่านติดกันจากกันนี้คำนากันจากมาลักละเลียเพราะไปจะมีบัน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 จะมีบันเชิญเอาพ่อพี่น้องผู้ตังจำเออเอานี่ละเด้อวันละเจ้าสินะแอลที่เด็ดนะจะจะจะเปลี่ยนตำสิ่งไหลเรือคำนางจะเสียงเหนือแต่งเหนือแต่งไม่รับดีไซน์ในคนในซากระสอนละห้าจังไปเล่าเรื่องแต่งเรื่องเรื่องนั้น
เต็มที่ไปเลยครับ
เสียงอะไร
เนี่ย
เขาเพียงไม่
บินมาจากสวิตนี่คือตั้งใจมามวนอย่างเดียวดิ
พี่น้อง
แมน
พี่น้องบอกกัน
แล้วอยู่ได้แค่ไม่กี่วัน
พวกจะเรื่องพ่อเอ๋ยจะทำ
เฮ้ย เจ้ากินข้าวไหม ไปไปกินก๋วยเตี๋ยวนี่เหรอ
คำว่าได้จากจากบ้านนักนี้นักสนพอได้ว่าหาจากจะมันดาเจ้าจนเล่าตอนนี้คนที่ทำจะลงผู้จับผู้จับจากใดพวกไอ้แก้วแม่ที่ทุกสิ่งเราพวกกับพวกเขาแล้วแต่ละได้กันไป มาข้างนอกสิกับมาแม่อยากไปอยากไปวันวันที่เรามาสั่งเราเดิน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 สองอย่างสอง
เฮ้ยฟ้าใสมาออดิชั่นมา
ไปมะกรูดมาดิ
น้องใบมะกรูดมาออดิชั่นค่ะ พ่อกันได้ส่งเข้าประกวด
พาใครนะ พาผู้ใด
น้องใบมะกรูดค่ะ
โอ้
เอาอ่ะทีมไหนก็จะเห็นมา
เดี๋ยวไปบอกให้โจยเขาครับ บี ฝากถือไว้แป๊บนึง
กำลังเอ็นเจ้าเอ็นอย่าง
นี่มาให้โจ
เอ็นแป๊บเดียว
โอเค
ก่อนนักกันเด้อพี่น้องเด้อ คำนางพระเชียงเหนือไต เหนือไตไปลังในใส่คนสากสนะอาตังไปแล้วมาเรื่องจากกันเถื่อเรื่องนั้นไปแล้วมาแข่งแล้วเมียงเสียงกระดงพอผมว่าตังมาของพ่อน้อยเขาเทมไปในคันนี้พอในคันนี้คันนี้หักอะไรกับไปแดงสองพวงพี่น้องหูพี่น้องต่อเรื่องต้องเป็นความทันพอผมบอกมารับเรื่อง
เอฟเฟกต์ไม่ต้องใช้หลายเออใช้เอาไว้ศูนย์นะเออ
ขอบคุณครับ
สุดยอดนะครับ
เมื่อย เฮ้ยไม่อยากไม่อยากฟัง
เป็นกำลังใจให้น้องๆทุกท่านนะครับมื้อนี้มาตามหาความฝันนะครับ
เมื่อยก่อนกันค่ะพี่น้อง คนไหนที่หิวนะคะหรือว่าหิวข้าวนะคะ
ขอให้ทุกคนนะครับสำเร็จ นะครับ
มี
เป็นที่ตื่นตาต้องใจ
สปอนเซอร์นะคะคุณแม่เอมมี่เรา
คณะกรรมการเอฟซีแฟนคลับทางบ้าน
ขอบคุณคุณแม่มีด้วยนะครับ
มีน้ำแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวนะคะพี่น้อง
นะครับ พี่น้อง เบิ้งไลฟ์สดนะครับ มักผู้ใดเชียร์ผู้ใดพิมพ์มาได้นะครับ
เดี๋ยวไปกินก่อนแล้วกัน
พิมพ์ในไลฟ์สดเลยครับ
บอกให้อยู่นี่ก่อนนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านที่กำลังเดินทางเข้ามานะครับสวนอาณาจักรสาวน้อยเพชรแพงของเรานะครับ
อีกไม่นานเกินรอนะคะกำหนดการบ่ายสองโมง
แมน สิทารุ่นว่าผู้ใดสิเป็นคนแรกสนิตื่นเต้นตื่นเต้น
รุ่นก็กันค่ะ คนไหนที่จะเป็นคนแรกในปีนี้
ฝากถึงคนแรกด้วย เพราะว่าผ่านจุดนั้นมาก่อน
เอาฝากว่ายังไง
พี่น้องนะครับท่านใดที่ได้ขึ้นท่านแรกผมบอกไว้ว่าบ่สิเป็นยังไงก็ตาม ใส่ไปให้สุด ใส่ไปให้หมดแม็กเลยครับเพราะว่าเขามีโอกาสแค่เทื่อเดียวนะครับ เพราะเราเป็นคนแรกและมีโอกาสแค่ครั้งเดียวสิเป็นยังไงก็ตามใส่ไปให้สุดเลยครับ นะครับ
แต่วันนี้ปีนี้ถือว่า มาตรฐานสูง
แม่นบ่
จากที่สัมผัสมา เสียงดี สุขคนไหม
นี่ลองไปอยากอายเขาแต่บัด
ดีแล้วที่เราไม่ได้มาออดิชั่นปีนี้
เห็นแต่ว่าสบายอยู่ เห็นบ่ ถ้าสิพานบ่ดับสัน
ถ้าเขามาปีนี้เขา เขานี่คึดหนักเลยนะ
เห็นบ่
เสียงดีทุกคนนะคะสัมผัสว่าเสียงดีทุกคนอนาคตนักร้องอาจจะเป็นนักร้องดังในอนาคตในวันนี้มีแน่นอนนะคะ
ใช่
ผู้ลังคนก็โอ้ยออร่าเนี่ยมาไกลๆเปล่งปลั่ง แต่มากับให้มีดอกค่ะแต่ได้ก็เป็นรุ่นพี่ได้ค่ะเด้อ
ที่หมายถึงว่าเทาแล้วไหม
เอาวันนี้
รู้สึกมีอายุยังไงก็ไม่รู้
เอาฝากพี่น้องครับ
ก็จะหมดเวลาศิลปินเราก็มีเยอะแยะมากมายนะคะ
สิบเจ็ดกรกฎาคมนี้นะครับกับภาพยนตร์
แม่
น้องฟ้าใสเชิญขึ้นเวทีด้วยนะคะ
คายอ้อนะครับ ในโรงภาพยนตร์นะครับ
นิวเจน
โอ้มาลองสู่พี่น้องฟังจักก่อนเนี้
ฝากพี่น้องน้ำครับ คลิปนี้ฝากพี่
นิวเจน
ยผู้
น้องสำนี
จบๆ
นะคะ
อยู่ดี
งามๆ
ปีที่
มีแฮง
แม่นบ่
แล้ว
สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทุกคนทุกคนครับ
นิวเจนปีที่แล้วนะ